สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะไปเดินทางหาพี่ขนุนนะครับพี่ขนุนคือใครเขาทำสี Power Coat นะครับก็ ผมได้ใส่ล้อ แม็กของผมได้ทำสีไปแล้วผมฝากน้องทำเนี่ยแหละร้านแอมไบช็อปแล้ว น้องก็ได้ประกอบใส่ล้อเรียบร้อยผมก็ใช้งานไปนะครับสักพัก2อาทิตย์มั้งสีเป็นอย่างนี้เลยสีหลุดนะครับไม่รู้ว่าหลุดเพราะอะไรหรือว่าโดนกระแทก ระหว่างขี่หรือผมจอดในห้างหรือในตลาดนะครับก็อาจจะโดนกระแทกใครทำของตกรุนแรงอะไรหรือเปล่าคือมันโดนลึกมากเลยนะครับก็ได้ติดต่อกับพี่ขนุนเรียบร้อยนะครับไปซ่อมสีคืออย่างน้อย1อาทิตย์หรือ1เดือนอย่าทิ้งไว้นานนะครับเพราะว่า สีอาจจะเกิดคราบขี้เกลือก็ได้นะครับดังนั้นให้รีบไปทำสีนะครับงานแก้นะครับไม่ว่าจะถอดล้อส่งทางไปรษณีย์หรือเราขี่ไปหาเขาได้เลยนะครับเพราะว่า พี่ขนุนนะเขารับทำอยู่แล้วนะครับอะไรก็คือเราต้องถอดไปให้เขานะก็ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางจาก ตอนนี้อยู่ปู่เจ้านะครับก็ไป ขึ้นท่านะครับข้ามฝั่งไปพระประแดงเนาะก็พร้อมเดินทางไปหาพี่ขนุนกันเลยครับ
จะถึงแล้วครับ โอ้วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันนะครับก็ ขับขี่ระมัดระวัง อีกอย่างคือผมไม่เคยมานะครับไม่ชินทางด้วย ก็มาหาพี่ขนุนนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะรับแก้สีได้เปล่า โอ้ จะถึงแล้วนะครับอีก500 เมตร ทางขวาสังเกตร้านตรงขวานะครับ อยู่ฝั่งขวา ร้านพี่ขนุนอยู่ตรงไหน ซอยจรัญสนิทวงศ์25นะครับจะมีแยกๆอีกทีหนึ่ง แยกเยอะนะครับ ซอยค่อนข้างเล็กพอสมควรแล้วก็ระมัดระวังด้วย เขาบอกว่า500 เมตร500 เมตรนี่ลึกพอสมควรนะ ร้านอยู่ติดริมถนนเลยไม่เข้าซอย ไม่เข้าซอยแยกน่าจะนะเพราะว่าผมดู GPS มาก็น่าจะใช่อยู่ มีปะ เนี่ยถึงแล้ว ร้านยังไม่เปิดหรอ ไปเซเว่นก่อนเนาะ เดี๋ยวรอพี่ขนุนตื่นก่อน หาอะไรกินก่อนครับผมมาช้าเกินดู 7:44พี่ขนุนบอกว่าเข้ามาได้เลย ก็คือไม่อยากให้ผมรอหรือเปล่า <laughs> พอดีพี่หนุนร้านพี่ขนุนเขาเปิด 10 โมงเช้านะครับ นี่ก็8 โมงแล้ว ก็น่าจะให้เข้าไปนั่งพักก่อนมั้ง แฉะไปหมดเลย เมื่อกี้ขี่เลยร้านพี่ขนุนครับ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ร้านนี้ป่ะ เนี่ยครับถึงแล้ว ครับ โอ้ร้านดูกว้างนะครับ วางไว้นี่เนาะ เสื้อกันฝน โอเค ตอนนี้ก็แกะล้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มาดูหน้าร้านดีกว่านะครับว่าพี่ขนุนเขา ได้ ทำสีอะไรบ้างนะครับรับทำสีเนาะทำสีพ่น powder coat นะครับนี่ มีสีดำหยาบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สีดำหยาบ สีดำ ดำกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะแบบกึ่งจริงๆอ่ะอันนี้ดำเงา อันนี้น้ำตาลทรายหยาบนะครับอันนี้น้ำเงิน อันนี้ก็สีบอลนะครับ อันนี้สีทองสีขาว อันนี้สีเขียวมิ้นเขียวมิ้นนะครับ อันนี้สีเหลืองเงานะครับ แดงหยาบนะครับแดงด้าน แล้วก็แดงเงาแล้วก็ส้ม น้ำตาลทองนะครับ สีที่ผมมองนะ ที่สวยนะดำหยาบกับดำเงานะครับก็อย่างที่ผมทำอ่ะล้อดำเงาก็ถือว่า มันสะอาดนะครับแล้วก็ล้างรถได้ง่ายขึ้นด้วย ดีกว่าสีของเดิมของศูนย์สีเดิมของศูนย์ก็จะประมาณนี้นะครับ โรงงานสีอาจจะ เขาเรียกว่าสียัง ไม่ เขาเรียกว่าความทนไม่เท่ากับ power coat นะครับ power coat นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานที่เขาทำนะครับ ประมาณนี้นี่จากร้านขนุน power coat นะครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อเขาได้นะครับถอดมาส่งก็ได้ นะ แต่ถ้าเป็นล้อของผมนี่ก็ สีเดิมข้างละพันเป็น 2,000 นะครับ ตอนนี้ก็ที่ผมแก้ก็คือ แก้จุดนะครับที่โดนหินดีด นะครับก็ให้พี่ขนุนทำให้ก็คือ ผมมาล้างก็ถอดยางได้เลยนะครับนี่เขาถอดยางให้อยู่ เนี่ยครับ แล้วเขาก็จะแก้งานให้นะครับ ถ้าอยู่ที่ผลงานด้วยนะว่างานแก้เยอะหรือน้อยนะครับถ้างานแก้น้อยก็อาจจะเสร็จเร็วนะ ตอนนี้ก็ รอพี่ขนุนทำให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้ก็ผมก็นั่ง ทำเรื่อยเปื่อยก่อนนะว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ นี่ ฝนตก อากาศค่อนข้าง ชื้นมากพอสมควรนะครับแต่ว่า เขาก็ทำสีได้นะคือเขามีเครื่องอบความร้อนสูงนะครับ power coat นี่ก็ต้องใช้เครื่องอบอยู่แล้วเนาะ โอเค ร้านพี่ขนุนก็ผมก็ มาไกลพอสมควรเนาะ แต่ว่านั่งข้ามฟากมาจาก ปู่เจ้า มาฝั่งพระประแดงนะครับ ก็ถือว่าขี่มาประมาณ 20 นาทีถึงแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้พี่ขนุนกำลังถอดยางอยู่นะครับ เดี๋ยว รอพี่ขนุนทำ อย่างอื่นต่อนะครับทำให้เสร็จก่อน ตอนนี้พี่ขนุนถอดยางเรียบร้อยนะครับกำลังล้างทำความสะอาดล้อนะครับว่า จะแก้สียังไงต่อนะครับแต่ผมที่อยู่ห่างๆคือไม่อยากใกล้ชิดเขานะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นโควิดนะครับก็เราต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนจะได้ปลอดภัยนะครับ นี่ เขากำลังล้างล้ออยู่นะครับ ทำความสะอาดแล้วก็เช็คว่าตรงไหนมีจุดไหนมั่งแก้สีได้นะครับ แล้วเขาก็จะรับแก้ให้นะครับ ประมาณเดี๋ยวรอพี่ขนุนทำให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับ คงใช้เวลานานพอสมควรในการซ่อมสีนะครับ
นี่ครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อย สีที่ซ่อมก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็ สวยงามนะครับ นี่ ก็พี่ขนุนแนะนำว่า สีเวลา เริ่มร่อนแบบผมอะ่ะ แล้ว ถึงผิวชั้นผิวหนังอะ่ะ ให้รีบไปส่งแก้นะครับ อย่างน้อย ไม่เกินสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งอะ่ะควรรีบส่งงานแก้นะครับ เพราะว่าเขารับซ่อมแก้ให้นะครับ เขารับซ่อมแก้ให้ฟรีนะ แต่ว่ารับประกันก็อยู่ที่ว่า กี่เดือน อันนี้คือกี่วันผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พี่ขนุน โอเค ตอนนี้ก็ซ่อมสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอกลับตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ขนุน ครับ ไปแล้ว โอเค เย้ เสร็จเรียบร้อย เอ้ย ต้องกำเบรกก่อน โอเค เรียบร้อย ถ้าไม่กำเบรก วอร์มกำเบรกไว้นี้ มีสิทธิ์เบรกไม่อยู่เนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝนก็น่าจะ ตกไปปล่อยๆน่าจะใกล้หยุดแล้วแหละ ใครสนใจก็ติดต่อ ร้านขนุนได้นะครับ ขนุน พาวเวอร์โค้ทนะครับ ก็ ติดต่อทางเฟซได้ โทรปรึกษาได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ ใน YouTube นะครับ โอเค ขอจบเท่านี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Complicate ya.